ผมคิดว่าอินเดียมีสิทธิ์ที่จะมีค่าของตัวเอง มีสิทธิ์ที่จะชั่งน้ำหนักประโยชน์ของตัวเอง โลกจะจมและยึดโยงอยู่กับการที่ยุโรปเป็นศูนย์กลางเหมือนอดีตไม่ได้แล้ว พอเรามาเปรียบเทียบนักการทูตนักการประเทศของไทย ที่มีวาระซ่อนเร้นทำตัวเป็นหมาชิวาว่าของพวกตะวันตกทั้งทางสหรัฐอเมริกาและยุโรปเห็นชัดไหมครับว่าคุณภาพความรักชาติมันแตกต่างยังกับฟ้ากับเหว กลางความขัดแย้งระหว่างมหาอำนาจจากสองซีกโลกที่กำลังร้อนรุ่ขึ้นมาโดยภาพปัจจุบันภาพการปะทะระหว่างสองฝั่งนั้นเด่นชัดขึ้นเรื่อยๆคืออเมริกาจับมือกับยุโรปรัสเซียจับมือกับจีนแล้วมีคนถามผมว่าประเทศไทยควรจะวางตัวอย่างไงเรื่องนี้ผมเคยพูดไปแล้วหลายครั้งท่านผู้ชมที่ติดตามข่าวคราวผมก็คงจะจำได้ผมบอกเมืองไทยไม่ควรจะไปยุ่งกับใครเลยควรจะวางตัวเป็นกลางแต่ขณะนี้เมืองไทยไม่ได้วางตัวเป็นกลางเลยกลับยืนข้างสหรัฐอเมริกาเดี๋ยวผมจะมีเรื่องราวต่างๆเล่าให้ท่านผู้ชมฟัง ในเรื่องเกี่ยวกับบทบาทและการวางทีท่าท่าทีของคนไทยในสถานการณ์เช่นนี้สงครามในภูมิภาคเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะท่านผู้ชมภาวะเศรษฐกิจตอนนี้มันล่มสลายกันทั่วโลกประชาชนในโลกนี้ประสบภาวะลำบากมากขึ้นแล้วไม่มีทีท่าจะทุเลายังไงมันมีเหตุการณ์หนึ่งวันที่ 2-4 มิถุนายนเมื่ออาทิตย์กว่าๆที่แล้วเนี่ยมันมีการประชุมด้านความมั่นคงของโลกที่สำคัญอันหนึ่งชื่อ GlobSec 2022 ที่เมืองบราติสลาวาฟอรัมครั้งที่ 17 จัดที่กรุงบราติสลาวาแห่งประเทศสโลวาเกียประเทศสโลวาเกียสมัยก่อนโซเวียตล่มสลายนั้นเป็นส่วนหนึ่งของประเทศเช็กมีอยู่ประเทศเดียวคือเช็กโกสโลวาเกียแต่พอโซเวียตระบบโซเวียตรัสเซียล่มสลายเช็กโกสโลวาเกียก็แยกเป็น2ประเทศประเทศหนึ่งคือประเทศเช็กประเทศอีกประเทศหนึ่งคือประเทศสโลวาเกียประเทศสโลวาเกียนั้นเมืองหลวงก็คือบราติสโลวาการประชุมครั้งนี้เนี่ยมีผู้บริหารจากหลากหลายประเทศเช่นนางอูซาลาวอนเดอร์เลเยนซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการยุโรปซึ่งเป็นหัวหอกเลยในการลุกไล่บี้บอยคอต รัสเซียแล้วเข้าไปเยือนนายเซเลนสกี้ตัวตลกของยูเครนที่กรุงเคียฟถึง2ครั้งนางซูซาน่าซาปูโตวาประธานาธิบดีของสาธารณรัฐสโลวักนายไมโลดูคาโนวิกประธานาธิบดีของประเทศมอนเตเนโกรประเทศที่ทักษิณชินวัตรได้มีพาสปอร์ตใช้อยู่นายเท็ดรอส อัธานอม เกเบรเยซุสผู้อำนวยการใหญ่องค์กรอนามัยโลกแน่นอนที่สุดท่านผู้ชมครับในการประชุมครั้งนี้ประเด็นสงครามระหว่างรัสเซียยูเครนเป็นประเด็นที่ร้อนแรงที่สุดประเด็นนี้ถูกเวทีหยิบยกขึ้นมาพูดถูกตั้งเป็นคำถามแขกรับเชิญที่เข้าร่วมงานทุกคนแล้วก็มีการกดดันตัวแทนจากประเทศต่างๆที่เกี่ยวข้องในเรื่องยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกของอเมริกา ที่เน้นไปในเรื่องของการปิดล้อมจีนด้วยผมเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังเนี่ยประเด็นอยู่ตรงไหนประเด็นอยู่ก็คือว่าผมดูการให้สัมภาษณ์ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศอินเดียที่ชื่อใจแซงกากับคนที่มาสัมภาษณ์คำถามที่เขาถามนั้นเป็นคำถามที่ปิดล้อมคำถามที่ค่อนข้างจะอ่อนไหวและผมเชื่อว่าพอผมดูใจแซงกาแล้วเนี่ยเขาใช้ภูมิปัญญาอินเดียในการตอบในเรื่องสถานการณ์ยูเครนและเขาตอบได้อย่างเฉียบคมหลักแหลมไม่เกรงใจชาติตะวันตกเลยแม้นิดเดียวไม่เหมือนรัฐมนตรีดอนปรมัตถ์วินัยประเทศไทยที่ผมเอาใจแชงก้ามาให้ดูเพราะหนึ่งเขาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศอินเดียเพื่อนบ้านเรานี่เองละอินเดียเป็นประเทศที่วางตัวเป็นกลางไม่ยอมออกมาประณามรัสเซียนะฮะและอินเดียก็ได้ประโยชน์ไปหมดเต็มตัวในขณะที่ไทยภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและนายดอนปรมัตถ์วินัยออกมาร่วมประณามรัสเซียผมก็เลยจะให้ดูข้อแตกต่างระหว่างรัฐมนตรีของประเทศอินเดียกับรัฐมนตรีต่างประเทศประเทศไทยว่าแม่งคนละเรื่องกันเลยท่านผู้ชมคนอินเดียจะภูมิใจมากที่มีนายใจแชงก้าเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศวันศุกร์ที่3มิถุนายนนายใจแชงก้ารัฐมนตรีต่างประเทศอินเดียได้รับเชิญขึ้นเวทีเขาใช้เวลา30นาทีตอบคำถามหลายคำถามจากผู้ดำเนินรายการรวมทั้งผู้ร่วมฟังในเวทีหลายๆสิ่งที่นายใจแชงก้าพูดและตอบกลายเป็นเรื่องที่ถูกอกถูกใจคนฟังจำนวนมากแน่นอนที่สุดคนอินเดียภูมิใจมากตลอดจนประชาชนจากทุกภูมิภาคทั่วโลกคลิปวิดีโอบางชิ้นเนี่ยนะผมดูแล้วมีคนดูตั้งหลายล้านคนเพราะคนเหล่านี้อึดอัดกระอักกระอ่วนใจอย่างยิ่งกับสถานการณ์ที่ทางฝั่งตะวันตกทั้งอเมริกาและประเทศต่างๆในสหภาพยุโรปพยายามบีบให้ทุกประเทศบอยคอตรัสเซียกดดันไม่ให้ซื้อพลังงานจากรัสเซียลุกลามไปแสดงท่าทีกับจีนในกรณีไต้หวันแล้วแผ่อิทธิพลไปยังประเทศเพื่อนบ้านอย่างเช่นประเทศไทยด้วย6คำถาม6คำตอบของนายใจแชงก้ารัฐมนตรีต่างประเทศสร้างฮือฮาความฮือฮาไปทั่วโลกท่านผู้ชมครับอดทนนิดนึงตั้งใจฟังหน่อยแล้วจะดูว่าภูมิปัญญาของรัฐมนตรีต่างประเทศอินเดียของเราเนี่ยของเขาเนี่ยมันสูงกว่ารัฐมนตรีต่างประเทศบ้านเราตั้งหลายล้านล้านลี้นะฮะก็เรียกว่าสวรรค์กับนรกกันเลยคำถามประเด็นที่หนึ่งพิธีกรถามว่าการซื้อน้ำมันรัสเซียอินเดียเป็นการสนับสนุนรัสเซียในการทำสงครามในยูเครนหรือเปล่าชัยแชงก้าตอบอย่างนี้ท่านผู้ชมในประเด็นการซื้อน้ำมันเราไม่ได้ส่งคนออกไปแล้วบอกว่าให้ไปหาซื้อน้ำมันรัสเซียแต่เราบอกว่าให้ไปหาซื้อน้ำมันคุณไปหาซื้อน้ำมันที่ดีที่สุดในตลาดและถูกที่สุดที่ไหนก็เอามาเลยเขาบอกว่าเขาไม่ได้แทรกแซงคำสั่งทางการเมืองในการสั่งให้ไปหาซื้อน้ำมันเขาเพียงแต่บอกให้ไปหาซื้อน้ำมันที่ดีที่สุดและถูกที่สุดเพื่อน้ำมันรัสเซีย ดีอยู่ในระดับที่สุดและก็ถูกที่สุดด้วยเขาก็เลยซื้อน้ำมันรัสเซียท่านผู้ชมครับนี่คือคำตอบของนายใจแชงกาคำถามต่อไปเขาถามว่าชาติตะวันตกดูเหมือนจะรณรงค์อย่างหนักเพื่อให้ชาติต่างๆหยุดจ่ายเงินเพื่อสนับสนุนสงครามในยูเครนแก่รัสเซียซึ่งการซื้อน้ำมันรัสเซียเหล่านี้ในนามผลประโยชน์ชาติทำให้อินเดียถูกถามว่ากำลังสนับสนุนสงครามในยูเครนใช่ปะนี่คือคำถามพิธีกรท่านรัฐมนตรีต่างประเทศอินเดียโจใจแชงกาพูดยังไงมาท่านผู้ชมพูดแบบนี้เฮ้ยฟังนะผมไม่ได้พยายามที่จะตอบที่จะโต้เถียงในประเด็นเหล่านี้แต่คุณช่วยตอบคำถามผมก่อนว่าการซื้อก๊าซจากรัสเซียไม่ใช่เป็นการสนับสนุนสงครามหรือพวกคุณซื้อกันอะที่ยุโรปอะซื้อก๊าซจากรัสเซียก็เป็นการสนับสนุนสงครามในยูเครนเหมือนกันใช่ไหมแล้วทำไมมาเล่นงานอินเดียใจแชงกาตอบพูดต่อทำไมเงินอินเดียกับน้ำมันอินเดียที่ซื้อจึงเป็นการสนับสนุนสงครามในยูเครนแต่เงินที่ค่าก๊าซยุโรปจ่ายรัสเซียไม่ได้เป็นเงินสนับสนุนสงครามเราต้องพูดอย่างตรงไปตรงมาก่อนผมเอากราฟให้ดูนะฮะว่าตั้งแต่เกิดสงครามยูเครนชาติยุโรปจ่ายเงินซื้อก๊าซจากรัสเซียมากขึ้นด้วยซ้ำและขณะเดียวกันพยายามยุยงให้ชาติอื่น sanction รัสเซียคิดเป็นเงินที่ยุโรปซื้อก๊าซจากรัสเซียตกเดือนละ 10,000 ล้านเหรียญ ยูโรไปอีกประเด็นหนึ่งความน่าไหว้หลังหลอกของชาติตะวันตกในการบีบให้ราคาน้ำมันพุ่งสูงขึ้นใจแชงก้าบอกว่าถ้าประเทศต่างๆในยุโรปและในอเมริกาใส่ใจเรื่องน้ำมันที่พุ่งสูงขึ้นอย่างมากทำไมพวกคุณมึงถึงไม่ปล่อยให้น้ำมันจากอิหร่านหรือน้ำมันจากเวเนซุเอลาเข้ามาในตลาดได้ล่ะพวกเขาบีบแหล่งที่มาน้ำมันทุกช่องทางที่เรามีมีหนำซ้ำยังเสือกมาบอกเราอีกว่าหากพวกคุณห้ามเข้าไปซื้อน้ำมันจากตลาดโน้นตลาดนี้ห้ามซื้ออิหร่านห้ามซื้อเวเนซุเอลาซึ่งทั้งที่มันเป็นหนทางที่ดีสุดของประชาชนของประเทศเราและเรื่องนี้ก็ไม่ยุติธรรมแล้วในใจแชงก้าถือโอกาสด่าอเมริกาในทางอ้อมด่าว่าไงมะประเทศอย่างอินเดียคงบ้าไปแล้วถ้าซื้อน้ำมันมาแล้วไปขายต่อกับชาติอื่นซึ่งนี่คืออเมริกายังซื้อน้ำมันรัสเซียอยู่แล้วไปขายต่อประเด็นที่3 2มาตรฐานของยุโรปนักข่าวคนหนึ่งอ้างว่าเป็นนักข่าวจากลิทัวเนีย <coughs> ซึ่งน่าจะเป็นนักข่าวหรือเป็นคนอังกฤษหรืออเมริกาถามมาว่าขณะที่อินเดียปฏิเสธการประกอบอาชญากรรมสงครามยูเครนโดยไม่ประณามรัสเซียไม่ sanction ด้วย <coughs> ในทางกลับกันขณะที่เมื่อคุณขอแรงสนับสนุนชาติอื่นๆทั่วโลกในประเด็นที่อินเดียขัดแย้งกับจีนเรื่องพรมแดนแล้วคุณจะได้รับความเชื่อถือจากชาติอื่นได้อย่างไรหลังจากเหตุการณ์นี้คุณหวังว่าชาติอื่นจะช่วยเหลืออย่างไรต่อไปในเมื่อคุณไม่ได้ช่วยชาติอื่นในเรื่องของยูเครนโอ้โหท่านผู้ชมครับใจแชงก้าเอาไม้หน้าสามตีหัวให้คนถามคำถามนี้เลยเขาตอบไงไหมท่านผู้ชมเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจแต่คำถามนี้เป็นคำถามที่ผู้คนก็คือคนยุโรปควรจะถามตัวเองเพราะถ้าคุณมองยุโรปแบบองค์รวมในช่วงที่ผ่านมา ทำตัวโดดเดี่ยวแบบเงียบเชียบในหลาย ๆ เรื่องที่เกิดขึ้นทั่วโลก อย่างเช่นในเอเชีย ในใจฉันก็ถามว่าคุณลองถามดูก็ได้ว่าชาวเอเชียควรจะเชื่อมั่นเชื่อถือชาวยุโรปในเรื่องอะไรบ้าง วันนี้ชาวยุโรปซื้อน้ำมันซื้อแก๊ส ผมเพิ่งอ่านข่าวว่าตอนนี้พยายามออกมาตรการในการ sanction โดยมาตรการดังข่าวร่างอยู่บนพื้นฐานของการคำนึงถึงสภาพความเป็นอยู่ของคนยุโรปเป็นหลัก ยกตัวอย่างการตัดท่อแก๊สจากรัสเซียก็ไม่ได้ถูกพูดถึง ระยะเวลาก็ถูกยืดออกไป ไม่เหมือนว่าพรุ่งนี้เช้าพลังงานรัสเซียทุกอย่างถูกตัดไม่เข้ามาในยุโรปเพราะฉะนั้นพวกคุณต้องเข้าใจว่าถ้าคุณเห็นอกเห็นใจตนเองได้ <coughs> คุณก็ต้องเห็นอกเห็นใจผู้อื่นได้เช่นกัน ก็คือในใจแชงก้าสอนยุโรปและคนถามมาถามว่าคุณต้องเอาใจเขามาใส่ใจเรา ซึ่งถ้าชาวยุโรปบอกว่าเราสามารถบริหารจัดการเรื่องนี้ก็คือพลังงานรัสเซียเพื่อไม่ให้กระทบเศรษฐกิจของตนเองได้ ดังนั้นเสรีภาพในการบริหารจัดการดังกล่าว ก็ควรที่จะปล่อยให้เป็นทางเลือกของชาติอื่นๆ แล้วในใจแชงก้าก็พูดประเด็นที่อ่อนไหวมาก แล้วทำให้ทางคนถามคำถามและชาวยุโรปเนี่ยปวดหัวใจเป็นที่สุด ในใจแชงก้าบอกว่า ชาวยุโรปต้องก้าวให้พ้นจากความคิดที่ว่าปัญหาของยุโรปคือปัญหาของโลก แต่ปัญหาของโลกไม่ใช่เป็นปัญหาของยุโรป ถ้ามันเป็นคุณมันเป็นปัญหาคุณ แต่ถ้ามันเป็นปัญหาของฉันมันเป็นปัญหาพวกเราท่านผู้ชมครับเจ็บไหมท่านผู้ชม ประเด็นที่ 4 อินเดียสามารถจัดการความสัมพันธ์กับจีนได้โดยตัวเองไม่จำเป็นต้องมีชาติอื่นช่วย ซึ่งเป็นประเด็นต่อมาจากในกรณีที่นักข่าวถามบอกว่าถ้าคุณไม่เข้ามาร่วมชาติอื่นเพื่อประณามรัสเซีย วันหลังคุณมีความขัดแย้งกับจีน คุณจะหวังให้ได้รับความช่วยเหลือชาติอื่นได้ยังไง ในใจแชงก้าตอบได้เจ็บมาก มันมี2ประเด็นที่ถูกมีผู้พยายามนำเข้ามาเชื่อมกัน 1 คือประเด็นเกี่ยวความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับอินเดีย และ 2 ประเด็นเรื่องสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในยูเครน ใจแชงก้าพูดอย่างนี้ท่านผู้ชม ใจแชงก้าบอกเฮ้ยพวกคุณสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างอินเดียกับจีน มันเกิดขึ้นก่อนที่ยูเครนจะมานานมาก ถึงแม้เราจะมีความสัมพันธ์ที่ยากลำบากกับจีน แต่เราก็มีความสามารถอย่างเต็มที่ในการที่จัดการกับมันได้โดยตัวเราเอง ถ้าเราต้องการความเห็นอกเห็นใจและการสนับสนุนจากชาติอื่น ซึ่งก็คงช่วยผมได้ แต่ความคิดที่จะเอาสองเรื่องมาเชื่อมโยงกันนั้น ถ้าผมยื่นมือเข้ามาเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งที่หนึ่งโดยคาดหวังว่าจะมีส่วนช่วยในความขัดแย้งที่สองมันไม่ใช่วิถีทางในความเป็นจริงของโลก ปัญหาหลายอย่างของเรากับจีน ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับยูเครน ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับรัสเซียด้วย มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้นานแล้ว และเราจัดการปัญหาของเราเองได้ คุณไม่ต้องมาวงเล็บเสือก ประเด็นที่5นะผู้ชมครับ อินเดียมีสิทธิ์ในการเลือกและตัดสินใจเรื่องราวต่างๆด้วยตัวเองหรือ พิธีกรถามมาบอกว่า ตอนนี้มีสองค่ายละสองข้างละข้อเท็จจริงต้องยอมรับว่าข้างหนึ่งฝั่งตะวันตกนำโดยอเมริกา อีกข้างหนึ่งน่าจะนำโดยจีน อินเดียจะวางตัวในตำแหน่งของตัวเองในจุดไหน ใจเชงก้าพูดอย่างนี้ท่านผู้ชม ขอโทษนะ นี่เป็นประเด็นที่ผมขอแสดงความไม่เห็นด้วยกับคุณ คือสิ่งที่คุณพยายามยัดเยียดให้ผมอินเดีย เป็นเงื่อนไขที่คุณพยายามสร้างให้ผม แต่ผมขอปฏิเสธ ที่จะไปยอมรับมันผมคิดว่าไม่มีความจำเป็นที่อินเดียจะต้องเลือกข้างใดข้างหนึ่งนายดอนฟังเอาไว้นะพลเอกประยุทธ์ฟังเอาไว้นะหรือถ้าอินเดียตัดสินใจไม่เลือกข้างนี้อินเดียก็จะต้องไปเลือกอีกข้างหนึ่งผมไม่ยอมรับเรื่องนี้ผมคิดว่าณวันที่อินเดียเป็นประเทศที่มีประชากร1ใน5ของโลกเป็นประเทศที่มีระบบเศรษฐกิจใหญ่อันดับ5หรืออันดับ6ของโลกยังไม่ต้องพูดถึงประวัติศาสตร์และความเป็นมาทางอารยธรรมซึ่งทุกคนรู้เรื่องนี้ดีอยู่แล้ววงเล็บประเทศกูมีประวัติศาสตร์อารยธรรมเก่าแก่พวกมึงทุกคนในที่อยู่ในที่นี้ใจแชงก้าพูดต่อท่านผู้ชมผมคิดว่าอินเดียมีสิทธิ์ที่จะมีข้างของตัวเองมีสิทธิ์ที่จะชั่งน้ำหนักประโยชน์ของตัวเองและตัดสินใจได้ด้วยตัวเองและทางเลือกของผมก็จะไม่ทำเพื่อดูถูกเหยียดหยามคนอื่นและไม่ยัดเยียดผู้อื่นด้วยก็คือพูดง่ายว่าแดกดันชาติทางตะวันตกพยายามกดดันให้เลือกข้างอเมริกาหรือจีนแต่มันเป็นทางเลือกที่สร้างสมดุลให้กับคุณค่าและผลประโยชน์ของอินเดียซึ่งชัดเจนไม่มีประเทศไหนในโลกที่ไม่ใส่ใจผลประโยชน์ของตัวเองพิธีกรบนเวทีถามต่อและจุดยืนของอินเดียในโลกปัจจุบันเกี่ยวกับปัญหาโลกนี้คืออะไรเนื่องจากการยืนมองความขัดแย้งไม่ได้เป็นทางเลือกของการเป็นผู้นำโลกภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า sitting on a fence is not an option to be a world leader ใจแชงก้าบอกงี้การที่ผมไม่ได้เห็นด้วยกับคุณไม่ได้หมายความว่าผมยืนดูอยู่เฉยๆแต่ผมยืนอยู่บนพื้นฐานของผมและหลักการของผมคือหลักการของอินเดียโลกเปลี่ยนไปทุกวันมีคนเล่นใหม่ๆเข้ามา มีความเป็นไปได้ใหม่ๆที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้ต้องมาพร้อมวาระใหม่โลกจะจมและยึดโยงอยู่กับการที่ยุโรปเป็นศูนย์กลางเหมือนอดีตไม่ได้แล้ววงเล็บพวกคุณเนี่ยมันตกขบวนไปเรียบร้อยแล้วยังเข้าใจตัวเองผิดว่าพวกคุณนี่ยิ่งใหญ่เหมือนเดิมวงเล็บนะฮะพิธีกรบนเวทีถามต่อว่าแล้วอินเดียจะเล่นข้างไหนระหว่างอเมริกายุโรปหรือจีนกับรัสเซียใจแชงก้าบอกว่ามันมีทางเลือกอื่นแต่เราเป็นประชาธิปไตยเราใช้เศรษฐกิจแบบการตลาดเราเป็นสังคมที่เคารพความหลากหลาย เรามีกฎหมายสัญญาเรามีจุดยืนในกฎหมายระหว่างประเทศประเด็นที่6เหตุผลของการตัดสินใจในวันที่13พฤษภาคม 2565 อินเดียห้ามไม่ให้ส่งออกข้าวสาลีทั้งที่โลกกำลังเกิดปัญหาวิกฤตอาหารโลกอันเกิดจากสงครามในยูเครนอินเดียนะฮะนี่คือข้อสังเกตอินเดียเป็นประเทศผู้ผลิตข้าวสาลีมากเป็นอันดับ2โลกก็คือว่าเขาถามมาว่าอินเดียไม่ยอมให้ส่งข้าวสาลีออกทั้งที่โลกเกิดวิกฤตอาหารของโลกเกิดวิกฤตอาหารของโลกเนื่องจากสงครามในยูเครนใจแชงก้าตอบยังไงท่านผู้ชมเขาตอบบอกว่ามันมีข้าวสาลีที่สต็อกเอาไว้รอการขายซึ่งความประสงค์ดีของเราอาจถูกพวกพ่อค้าหัวใสเอาไปเก็งกำไรดังนั้นเราต้องดำเนินการอะไรบางอย่างเพื่อหยุดการเก็งกำไรนั้นนั่นคือการห้ามส่งออกเพราะการเก็งกำไรเช่นนี้จะกระทบราคาข้าวสาลีในประเทศอินเดียด้วยเราต้องมีความชัดเจนว่าเราได้ทำอะไรลงไปการประกาศไม่ส่งออกเป็นการส่งสัญญาณชัดเจนว่าเรา ไม่ยอมให้นักเก็งกำไรเข้ามาแสวงหากำไรจากตลาดอินเดียเพื่อที่ชาวอินเดียและประชากรในประเทศที่มีรายได้น้อยจะไม่ได้รับผลกระทบนอกจากนี้แล้วยังเป็นการป้องกันไม่ให้ประเทศที่มีรายได้สูงที่มีอำนาจในการซื้อมากกว่าเข้ามาแย่งซื้อข้าวสาลีนายใจแชงก้าพูดต่อท่านผู้ชมตรงนี้เจ็บมากเพราะเราได้รับบทเรียนจากกรณีวัคซีนโควิด -19 มาแล้วว่าคนประเทศที่ร่ำรวยได้วัคซีนก่อนส่วนคนที่ยากจนต้องถูกทิ้งให้ไปรอพบพระผู้เป็นเจ้านั่นคือรอความตายท่านผู้ชมครับผมเอาคำพูดของนายใจแชงก้าและคำตอบของนายใจแชงก้าบนเวทีโลกเอามาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังเป็นฉากฉากท่านผู้ชมจะเห็นความแตกต่างไหมครับว่านักการทูตนักการต่างประเทศชาวเอเชียที่เฉลียวฉลาดมีไหวพริบรู้ทันเล่ห์เหลี่ยมของต่างประเทศเท่าทันการยุแยงตะแคงรั่วของสื่อมวลชนตะวันตกโดยเฉพาะยุโรปอเมริกานั้นเป็นยังไงเขาทำกันยังไงเขามีจุดยืนที่ชัดเจนรู้จักตัวเองเข้าใจประวัติศาสตร์เขาเท่าทันสถานการณ์สามารถตอบโต้สอดแทรกประเด็นย้อนคำถามที่กินความระหว่างบรรทัดให้ทั้งคนถามและคนฟังต้องอึ้งท่านผู้ชมครับพอเรามาเปรียบเทียบนักการทูตนักการต่างประเทศของไทยเอ่ยชื่อก็ได้คุณดอนปรมัตถ์วินัยรวมไปจนถึงผู้นำคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่มีวาระซ่อนเร้นทำตัวเป็นหมาชิวาว่าของพวกตะวันตกทั้งทางสหรัฐอเมริกาและยุโรปกระดิกหางดิกดิกทุกครั้งที่ นายฝรั่งมาลูบหัวลูบหลังหรือยื่นเศษกระดูกให้รับประทานเห็นชัดไหมครับว่าคุณภาพความรักชาติมันแตกต่างยังกับฟ้ากับเหวคุณดอนปรมัตถ์วินัยครับและคุณธานีแสงรัตน์ซึ่งเป็นอธิบดีกรมสารสนเทศก็คือรับงานคุณดอนมาพูดคุณดูนายใจแชงก้าแล้วผมถามคุณสักคำทั้งคุณสองคนคุณอายมั้งไหมคุณอายนายใจแชงก้ามั้งไหมคุณคงไม่รู้สึกแต่ผมนี่อายชิบหายเลยเมืองไทยเนี่ยมีนักการทูตอย่างนายใจแชงก้าบ้างได้หรือเปล่าหรือว่าเมืองไทยทำได้ก็คือว่าเคารพนับถือตะวันตกเป็นพ่อของตัวเองทำตัวเป็นหมาชีวาว่าเฮ้ยคุณมีศักดิ์ศรีมั้งสิคุณแม่งโคตรไม่มีศักดิ์ศรีเลยแม้แต่นิดเดียวคุณธานีจำได้ไหมคุณเคยแถลงการของกรมสารสนเทศพยายามชี้แจงให้เห็นว่าประเทศไทยยืนอยู่บนผลประโยชน์ของชาติแล้วไม่เข้าข้างฝ่ายใดไม่เข้าข้างยังกับผีเนี่ยเดี๋ยวจะมีเดี๋ยวมีไม้หน้าสามให้พวกคุณอีกพวกคุณนี่นะผมจะเตือนไว้นะในดอนนะและในธานีนะเหตุการณ์ยิ่งผ่านไปเท่าไหร่สิ่งที่ผมพูดไปยิ่งเป็นความจริงมากขึ้นเท่านั้นแล้ววันนั้นพอคุณมองย้อนหลังกับสิ่งที่คุณเคยพูดโต้เถียงกับผมออกแถลงการสวนผมคุณอาจจะต้องเอาหัวไปชนฟองเต้าหู้แล้วก็ตายไปเลย